เรื่องอปาโตซอรัสกับเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง ในดินแดนที่ไกลโพ้นมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ชื่ออปาโต ซึ่งเป็นอปาโตซอรัสที่ชอบการผจญภัยอปาโตมีหัวใจที่รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุกเช้าเขาจะเดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อค้นหาสิ่งใหม่ฮ่าฮ่าและชื่นชมความงามของโลกใบนี้ วันหนึ่งขณะที่อปาโตกำลังเดินเล่นในป่าลึกเขาสังเกตเห็นว่าต้นไม้ในป่าบางส่วนเริ่มเหี่ยวเฉา ใบไม้ร่วงหล่นและดินเริ่มแห้งแล้งอปาโตรู้สึกเศร้าใจมาก เขาตัดสินใจที่จะหาวิธีช่วยให้ป่ากลับมาสดชื่น และเขียวชอุ่มอีกครั้ง ในระหว่างการเดินทางอปาโตได้พบกับไทรเซราทอปชื่อไซซี่ไซซี่บอกว่า ในตำนานเล่าว่ามีเมล็ดพันธุ์วิเศษที่สามารถฟื้นฟูดินแดนให้กลับมาสมบูรณ์ได้ แต่มันถูกซ่อนไว้ในหุบเขาลึกลับแห่งความหวัง อปาโตตัดสินใจออกเดินทางไปยังหุบเขาลึกลับนั้น ด้วยความมุ่งมั่นเขาต้องเดินทางผ่านภูเขาสูงชัน ทุ่งหญ้าแห้งแล้งและแม่น้ำที่เชี่ยวกราก แต่ด้วยความพยายามและความไม่ย่อท้อ เขาก็เดินทางมาถึงหุบเขาแห่งความหวัง ที่นั่นอปาโตพบกับต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ ซึ่งเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์วิเศษไว้อย่างดีอปาโตได้เอ่ยคำขอให้ต้นไม้มอบเมล็ดพันธุ์ให้เขา เพื่อนำไปปลูกในป่าที่กำลังเหี่ยวเฉา ต้นไม้เห็นถึงความตั้งใจจริงของอปาโต จึงยินดีมอบเมล็ดพันธุ์วิเศษให้เขา อปาโตรีบกลับไปยังป่า และค่อยๆ ปลูกเมล็ดพันธุ์วิเศษนั้นลงในดิน เวลาผ่านไปไม่นานต้นไม้ใหม่ๆ เริ่มงอกงามขึ้นมาอีกครั้ง ป่าทั้งป่ากลับมามีชีวิตชีวาเขียวขจี และเต็มไปด้วยเสียงนกที่ร้องเพลงด้วยความสุข อปาโตกลายเป็นฮีโร่ของป่าเพื่อนฮ่าฮ่าไดโนเสาร์ทุกตัวต่างขอบคุณเขาที่ไม่ยอมแพ้ และมีความหวังอยู่เสมอในการฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมางดงามอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความหวังและความไม่ย่อท้อเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นได้ แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ จบ